เราจะมาบันทึกรายการค้าระบบลูกหนี้ตัวย่อคือ AR นะคะ ใบเสร็จรับเงินชำระครบ รับเช็คบวกเงินโอนนะคะ เป็นของรายการค้าวันที่ สิบเอ็ด มกรานะคะ โจทย์คือออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ Invoice ขายเลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง นะคะ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับเช็คเลขที่ แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขารามคำแหงนะคะ ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าห้าเก้า ค่ะ รับชำระเต็มจำนวนนะคะ ต่อไปเราจะมาที่โปรแกรมค่ะ เราจะเข้าที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ เข้าที่ Workflow ค่ะ เราจะเข้ามาที่ใบเสร็จสินค้านะคะ กดปุ่มโอเคค่ะ เราจะ เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัติค่ะ มาที่วันที่นะคะ จะเป็นวันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า ค่ะ รหัสลูกค้าใส่จุด Enter นะคะ เลือกมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ มาที่ช่องไทยนะคะ เราจะใส่เป็น เอส ไอ ค่ะ มาที่เลขที่นะคะ ใส่จุด Enter ค่ะ หน้าเล่มเอกสาร ตรงนี้จะเป็นเลขที่ ศูนย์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 สอง นะคะ เราใส่เมาส์ตรงนี้กดติ๊กถูกไปค่ะ Enter เลือก เราจะมาที่แท็บรายการรับนะคะ คอลัมน์แรกเลยเราจะใส่จุดค่ะ ประเภทของธนาคารนะคะ เราจะใส่จุด Enter ค่ะ เราในที่นี้เราจะเลือกเป็น ซี แอล ค่ะ คือฝากโดยเช็คธนาคารอื่นนะคะ มาที่เลขที่เช็ค เราจะใส่เป็น แปดแปดสองเก้าแปดหนึ่งเจ็ด คือที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ มาที่วันที่ทำเช็คก็จะเป็นวันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะคะ คือเราไม่ทราบว่าลูกหนี้เนี่ยทำเช็คให้เราเมื่อไหร่ เราก็จะสมมติเป็นวันเดียวกับใบเสร็จเลยนะคะ วันที่รับจ่ายเช็คก็เหมือนกัน วันที่เช็คตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น ศูนย์สอง ไม่ใช่ค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองทับห้าเก้า นะคะ จากที่โจทย์บอกมา ผู้รับจ่ายตรงนี้ก็คือโจทย์ก็จะดึงมาให้ ก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ มาที่รหัสของธนาคารนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เราจะหาเป็น เอส ซี บี นะคะ ก็คือไทยพาณิชย์ กด enter เลือกค่ะ สาขาก็คือรามคำแหงนะคะ มูลค่าคือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ชำระสำหรับเอกสารนี้ก็คือ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เหมือนกันค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งนะคะ โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมโยงไปยังบัญชีที่เกี่ยวข้องนะคะ ลงบัญชีที่ Voucher เลขที่ เอส ซี ห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม วันที่ สิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะคะ เลขที่อ้างอิงคือ อาร์ ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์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 สอง นะคะ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ชื่อบัญชีเดบิต เช็ครับรอนำฝาก สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สอง ชื่อบัญชีเครดิตลูกหนี้การค้า สามพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาท ยอดรวมคือ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราจะไม่พิมพ์กด no ค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ